ก็ พูดคุยทักทายกันนะครับ เช้านี้ วันนี้วิ่งมาโซนนี้นะครับมาทางช็อกโกแลตวิวนะครับ เอาบรรยากาศมาฝากกันเนาะครับเนาะ ก็ เย็นสบายสบายนะครับ วันศุกร์ละวันนี้ หลายท่านก็ คงจะได้หยุดนะครับกับ วันเสาร์นะครับเนาะ หลายท่านก็คงทำงาน ก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะอย่างว่า หน้าที่แต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันนะครับหน้าที่การงาน อย่างน้อยๆก็ให้มีความสุขกับมันนะครับ เป็นไงบ้างเนาะอากาศ บางพื้นที่นะครับ อาจจะ เป็นร้อนมากกว่านะครับเนาะทั้งที่ว่าเป็นหน้าหนาว แต่จากที่ผมดูกรมอุตุนะครับ ไปปลายเดือนนี้ ก็จะกลับมาหนาวอีกนะครับเป็นบางพื้นที่ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยครับเด้อ นะครับวันนี้เอาบรรยากาศมาฝากกันนะครับวิ่งมาโซนนี้ ไงก็ ดูแลสุขภาพกันนิดหนึ่งนะครับเนาะ ยังว่า อากาศมันเปลี่ยนนะครับ เขาว่าโลกร้อนอะไรด้วยเพี้ยนไปหมด อาทิตย์ก่อนก็ยังเป็นฝนไม่รู้มาได้ยังไงนะครับ <laughs> ทั้งที่ว่าเป็นหน้าหนาวนะครับเนาะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันครับ ทักทายกันเนาะครับเนาะกับ เช้าวันศุกร์วันนี้ให้มีความสุขครับปังๆทุกท่าน